สนับสนุนโดย carabao All New Suzuki เอส แอล เซเว่น กาแฟ carabao รสโรบัสต้าและเอสเปรสโซ่ เครื่องดื่มวูดดี้ซีล็อก
กลับเข้าสู่ลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตครับในเบรกสุดท้ายครับกับยอดเงินรางวัล หนึ่งล้านสามแสนสองพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ลุ้นกันนะคะพร้อมกันสดๆทั่วประเทศนะคะว่าคุณแจ๊สจะสามารถคว้ารางวัลแจ็คพอตนี้กลับบ้านไปได้หรือไม่ค่ะแต่สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะอยากมีโอกาสที่จะมาเข้าเพื่อชิงรางวัลแจ็คพอตมูลค่าสูงขนาดนี้ในรายการของเรานะคะอย่าลืมย้ำกันมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและสแกน
ครับ ครับ ครับ
คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นไปติดตามรายละเอียดต่างๆผ่านทาง Facebook ของทาง MEMITI ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสแกนแล้วเข้าไปตอบคำถามประจำสัปดาห์นะคะสัปดาห์นี้ถามว่าคุณคิดว่าคุณนุ้ยคุณต้นหอมและคุณบอลดาราท่านใดเสริมดวงคุณแจ๊ดมากที่สุดและเพราะอะไรนะคะห้าคำตอบที่โดนใจคณะกรรมการรับไปเลยคนละหนึ่งพันบาท
ครับ หนึ่งพันบา ท
เรียกว่ารายการเรามีแต่แจกกับแจกจริงๆแจกทั้งผู้เข้าแข่งขันแจกทั้งคนดูค่ะและตอนนี้นะจากการฝ่าฟันทั้งหมดสามเกมคุณแจ๊ดชนะไปสองเกมทำให้กระเป๋าเหลือทั้งหมดสามใบค่ะแต่ในสามใบนี้จะมีเพียงหนึ่งใบเท่านั้นที่มีแจ็คพอตอยู่ถ้าสุดท้ายคุณแจ๊ดเลือกถูกเปิดมาเจอแจ็คพอตรับไปเลยนะคะหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนี้กลับบ้านเป็นของคุณแจ๊ดไปเลยทันทีนั่นเองค่ะ
แจกกับแจกครับ ครับ และตอนนี้ครับ ถึงวินาทีที่สำคัญมากๆนะครับคุณแจ๊สครับทุกอย่างขึ้นอยู่คุณแจ๊สนะครับ
ครับ
ผมจะให้เวลาคุณแจ๊สในการตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกกระเป๋าหมายเลขใดนะครับถ้าคุณแจ๊สพร้อมแล้วแค่กลับไปที่โพเดียมนะครับสามารถเดินดูใกล้ๆด้านหลังได้นะครับถ้าคุณแจ๊สพร้อมแล้ว เชิญเดินดูครับ
ดมเลยแจ๊ดดมเลยดมกระเป๋า
สู้ๆนะคุณแจ๊สส่งกำลังใจให้
ห้ามจับเท่านั้นครับสามารถดมได้นะครับ
ดมเลย
ดูได้นะครับ
ชมเลย
ช่วงเวลานี้สำคัญมากเลยนะครับอยู่กับคุณแจ๊สเลยนะครับว่าจะสามารถเปลี่ยนความฝันของคุณแจ๊สได้หรือไม่นะครับ
ใจเย็นๆสมาธิดีๆค่อยๆเลือก
ค่ะ
เลือกอะไรมาจากบ้านเลือกอะไรมา
จะนำไป ขยายร้านไก่ทอดนะครับ
ค่ะ
ไปช่วยเหลือคุณพ่อนะครับไปรักษาพยาบาลคุณพ่อนะครับรวมถึงมี
ค่ะ
เห็นแสงแล้ววับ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 ก็
ลูกนะครับที่เพิ่งคลอดออกมานะครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็เป็นทุนการศึกษาด้วยนะครับเรียกได้ว่าถ้าแจ็คพอตแตกนะครับรับรองได้เลยว่าความฝัน
หอมอ่ะฮะ หอม
ทุกความฝันที่คุณแจ๊สวางไว้นะครับจะเป็นจริงอย่างแน่นอนนะครับ
หอม หอม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแจ๊สนะครับ
หอมเหมือนบอล
คนไทยทั้งประเทศครับ
โอเค
ตอนนี้คุณแจ๊สพร้อมแล้วนะครับ
ฉันพร้อมแล้วค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คุณครับ
ไม่ใช่
คุณแจ๊สครับ
เฮ้ย คุณจวงมานี่
ตอนนี้อยู่ที่คุณแจ๊สแล้วครับ คุณแจ๊สครับ คุณแจ๊ส อยากจะเลือกกระเป๋า หมายเลข อะไรครับ
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนะครับ
หมายเลขสอง
อ่ะ
คุณแจ๊ส
ไป
เลือกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะมีเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงเลือกกระเป๋าหมายเลขสอง
ทำไม
อ่าเลือกมาจากบ้านแล้วครับ
เลือกมาจากบ้าน เฮ้ย บอกเลยส่วนใหญ่ที่เลือกมาจากบ้านเนี่ย แจ็คพอตแตกตลอดเอ้ยขนลุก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 
ใช่ครับ คุณแจ๊ดครับ วันนี้มีใครมาเชียร์บ้างครับ
อ่าครอบครัวมีพ่อมีแม่แล้วก็มีพี่แฟนนะครับ
นะ
มากันหมดเลยนะครับ
ครับ
นี่นี่กำลังใจนะคะ มีอะไรอยากจะบอกกองเชียร์ไหมคะ
อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อ่า
ส่งกำลังใจมานะครับ และผมเชื่อว่า
เอาเสียงหน่อยเสียงหน่อยโซโซ่
คนไทยทั้งประเทศนะครับ
โซโซ่
ก็ส่งกำลังใจนะครับ
โอเค
มาให้คุณแจ๊สอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณแจ๊ดเลือกมาแล้วเป็นกระเป๋าหมายเลขสองเลือกมาจากบ้านด้วยแสดงว่าไม่มีลังเลเบอร์อื่นในใจเลยถูกไหมคะ
ครับ ไม่มีครับ
คุณแจ๊สครับ
แน่วแน่มากเบอร์สอง
ขอย้ำอีกทีนึงครับว่า ความฝันที่คุณแจ๊สจะเอาไปทำถ้าได้แจ็คพอตมีอะไรบ้างครับ
เอ่อพาพ่อไปรักษาตาครับ
แน่นอนเลยนะครับ
แล้วก็ทำบ้าน
ครับ
เก็บเงินไว้ให้ลูก
ครับ
อย่างที่สี่คือลงทุนค้าขายต่อยอดกำให้ได้กำไรมากเยอะกว่านี้ครับ
อืม อ่าเรียกว่ารางวัลแจ็คพอตเนี่ยนะคะจะสามารถไปสานฝันหลาย
อืม ครับ
ๆ อย่างของคุณแจ๊ดได้ถ้าคว้าไปได้นี่เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตเลยทันทีนะคะหนึ่งล้านสามแสนสองพัน
ครับ
ขอให้ได้นะขอให้ได้
แปดร้อยห้าสิบสอง บาท คุณแจ๊ดจะได้กลับไปหรือเปล่าอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวมาลุ้นพร้อม ๆ กันค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเลือกกระเป๋าหมายเลขสองมาได้แล้ว คุณแจ๊ดจะต้องเลือกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือว่าจะให้ดาราท่านไหนในสามท่านนี้นะคะเป็นคนมาถือกระเป๋าแจ็คพอตนี้ดีคะ
อ่าพี่ต้นหอมครับ
พี่ต้นหอม
พี่ต้นหอมนะครับ
คุณได้รับโอกาสอีกแล้ว
เชิญพี่ต้นหอมเลยครับ
คุณหอม
เพราะว่าเราเขาก็บอกว่าเขาชอบเลขสองเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
อ่า
เลือกกระเป๋าใบใบเดียวกัน
ค่ะ
อ่า
เลือกเลขเดียวกันนะครับ หมายเลขสองนะครับ
อืม แต่ว่าพี่ต้นหอมถูกหวยบ่อยนะ
เราจะมาลุ้น อืม
ดิฉันก็เลือกมาจากบ้านแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อเห
เหมือนกันนะ
หมายเลขสอง
รอ
ครับผมแต่ว่าเงินที่ได้คุณไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ของคุณแจ๊สนะครับ
ค่ะ
เราจะมาลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับว่าในกระเป๋าหมายเลขสองจะมีแจ็คพอตอยู่หรือไม่ครับ
ขอให้ได้ขอให้ได้
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะเชิญคุณแจ๊ดนะคะ
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
มาลุ้นด้วยกันใกล้ๆนี้เลยนะคะ
มาเลยครับ
มาใกล้ๆเลยมาดูนะคะว่ากระเป๋านี้มีแจ็คพอตหรือเปล่านะคะ ดิฉันจะเป็นคนเปิดนะคะ
ครับ ถ้ามีป้ายแจ็คพอตนะครับ
ได้
เงินรางวัลหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ รับกลับบ้านทันทีนะครับ คนไทยทั้งประเทศครับ
ไกลที่สองนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอให้มีป้ายแจ็คพอตนะครับ
ได้ แจ็คพอต
หนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ
แน่นอนแน่นอน
แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็
ลุ้น
แน่นอน
คพอต
พร้อมกันสดๆทั่วประเทศเลยนะคะตอนนี้
แจ๊ดครับ
ในในนี้จะมีแจ็คพอตหรือเปล่านะคะ
แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตสาธุแจ็คพอตแจ็คพอต
แจ็คพอต แจ็คพอตครับผมเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านสามแสนสองพันแปดร้อยห้าสิบสองบาทครับเป็นของคุณแจ๊ดโอ้โห
โอ้โห
แตกสองสัปดาห์ติดครับ ดีใจด้วยครับคุณแจ๊ดครับโอ้โห
โอ้โหขนลุกเลยขนลุกเลย
ช่วงเวลานี้เป็นเวลาคุณแจ๊ดเลยครับ
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่ลูก
เอาละค่ะ แสดงความยินดีด้วย
แจ๊ดเข้ามาแจ๊ดเข้ามา
มากๆเลยนะคะคุณแจ๊ดและครอบครัวนะคะ
เชิญตรงกลางมาหมดเลยครับมาหมดเลยครับมาหมดเลยครับ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญรับรางวัล
มาหมดเลยครับ
ยินดีด้วยนะยินดีด้วย
ร่วมกันนะคะ นี่นะคะแจ็คพอตแตกเรียบร้อยหนึ่งล้านสามแสนสองพันแปดร้อยห้าสิบสองบาทคาราบาวมอบให้เลยค่ะ
ยินดีด้วย ยินดีด้วย
โอ้โห รู้สึกยังไงบ้างครับคุณแจ๊ดครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีใจ พูดไม่ถูกเลย
พูดไม่ถูกเลยนะเลือกมาจากบ้านแล้วก็แตกจริงๆด้วย
ครับดีใจมากครับ แจกจริงๆ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ความฝันคุณแจ๊ดเป็นจริงแน่นอนครับไปรักษาพ่อ
ค่ะ
นี่พ่อได้รักษาต
ครับ
ทุนการศึกษาให้คุณให้คุณลูกนะครับแล้ว
า
ครับ
ก็ต่อเติมบ้านต่อเติมร้านนะครับดีใจจริงๆครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆครับ
อ่า อ่า
แตกสองสัปดาห์ติดนะครับสองสัปดาห์ติด
และแน่นอนนะคะเมื่อแจ็คพอตแตกแบบนี้นะคะเราจะตั้งต้นเงินรางวัลใหม่กันที่หนึ่งล้านบาทและเริ่มเคาน์ดาวน์พุ่งขึ้นเรื่อยๆทุกนาทีนับตั้งแต่วินาทีนี้เลยค่ะ
ในสัปดาห์หน้าครับจะลุ้นพร้อมกันนะครับว่าเงินรางวัลแจ็คพอตจะไปอยู่ที่ไหนครับวันนี้ครับขอบคุณคุณแจ๊ดมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณดาราทั้งสามคนครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคุณพ่อ
ขอบคุณนะครับ
และแน่นอนนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราสำหรับเงินรางวัลแจ็คพอตมูลค่าสูงขนาดนี้ขอขอบคุณคาราบาวค่ะ
แจ๊ดยินดีด้วยนะแจ๊ด เลยลูกไปข้างหน้า
กลับพบกันใหม่ครับวันอาทิตย์หน้าครับเวลาห้าโมงเย็นครับทางช่องสามกดสามสิบสามครับในรายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอ
และทิ้งท้ายวันนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศการจับรางวัลมาฝากกันด้วยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ต สวัสดีครับ แจ็คพอต สุดยอดครับ แจ็คพอตแจ็คพอต
ฝากไว้ด้วยครับกับแคมเปญคาราบาวลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอต แอดไลน์คาราบาวแล้วส่งเลขใต้ฝากันมาเยอะนะครับ ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ